ปีที่แล้วที่พาหุรัดเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราจัดงานที่เรียกว่าดีวาลี ก็คืองานเทศกาลแห่งแสงสว่างนะครับเป็นงานสำคัญของพี่น้องคนไทยเชื้อสายอินเดียมาจากประเทศแม่ด้วยนะครับแล้วก็พาหุรัดเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยดั้งเดิมจุดเริ่มต้นของพี่น้องคนไทยเชื้อสายอินเดีย แล้วก็ไทยอินเดียซิกนะครับพี่ๆเหล่านี้ก็อยากจะสร้างวัฒนธรรมที่เป็นของประเทศแม่กลับเข้ามาเหมือนที่ประเทศไทยเรามีตรุษจีน เราก็เลยช่วยกันเสนอให้ผู้ว่าเนี่ยผลักดันโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็เอกชนในเขตพาหุรัดเนี่ยก็จัดงานกันยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับเป็นครั้งแรกที่จัดที่นี่ก่อนหน้านี้เขาจัดกันที่โรงแรมจัดที่ห้างปีนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมทำให้พาหุรัดเป็น Little India ของจริง เป็นจุดหมุดหมายในการที่คนมาเดินเที่ยวนะครับผู้ชายก็ใส่ชุดเคอร่าผู้หญิงก็ใส่สารีมาเดินเที่ยวกัน เราจะเห็นอมวยใส่ชุดสารีน่ารักน่ารักนะครับก็จะต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้งานเทศกาลตรุษจีนของเยาวราชแน่นอนครับผมพวกเราก็เด็กเยาวราชเด็กสัมพันธวงศ์ป้อมปราบพระนครเนี่ยก็จะช่วยกันนะครับผลักดันพื้นที่เศรษฐกิจตรงนี้จากเมื่อก่อนคนไม่ค่อยกลับมาซื้อผ้ากันแล้ว ไม่ค่อยกลับมากินข้าวกันแถวนี้แล้วก็ลองมาทานข้าวกันดูลองมาซื้อของกันดูครับเขตเศรษฐกิจที่คุณพ่อคุณแม่ของเราเคยมาเดินกันตอนวัยรุ่นตอนนี้กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเขตหนึ่งสัมพันธวงศ์ป้อมปราบพระนครดุสิตมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ